สวัสดีค่ะป้าเดือนมาเฮ็ดขนมปังอั่น โรตีเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำมันใส่กระทะหน่อยหนึ่งแล้วก็ เอาขนมปังลงไป ทอดในกระทะเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไฟอ่อนๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ได้ นั่นแล้ว ป้าเดือนก็สิเอามาพักไว้นี่ เนาะค่ะเนาะ ขนมปังอันนี้อุปกรณ์ป้าเดือนเตรียมก็มีอั่น ขนมปัง มีไข่เด้อค่ะเด้อ มีขนมปังมีไข่ป้าเดือนก็ทอด ได้ไข่ก็เอามาชุบแป้งทอดจั่งซี้ค่ะ ขนมปังชุบแป้งเนาะค่ะเนาะ ชุบแป้งแล้วก็ เอามาใส่กระทะ ขนมแป้งปังบ่ต้องตัดเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเป็นแผ่นโลดจั่งค่อยนั่น ป้าเดือนใส่กระทะ กระทะเตรียมไว้ ใส่ไฟกลางๆเด้อค่ะเด้ออย่าไฟไฟแรง ป้าเดือนใส่ไข่สองหน่วย ใส่ไข่แล้วก็คลุกเข้ากัน นี่ไข่ป้าเดือนใส่กันเนาะค่ะเนาะ มันเหลือเอามาใส่นี่ให้เบิดเสียดายมัน ขนมปังโรตี ป้าเดือนก็สิเตรียมใส่ อั่น จานเนาะค่ะเนาะ เตรียมใส่จาน เตรียมใส่จาน ปิดไฟค้างไว้ เบิ่งวิธีสิไอ้นั่นเด้อค่ะเด้อ เวลาเราทอดมาแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลโรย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 น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาล พร้อมเสิร์ฟ นี่ใส่นมอันนี้เด้อค่ะเด้อ นม ใส่นมอันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่นมตามะลิ บีบโรยลงไปค่ะโรยลงไป โรยลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ